แลนด์มาร์คของแต่ละจังหวัด EP สาม จะมีที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลย จังหวัดตรัง ถ้ำมรกต ความมหัศจรรย์กลางทะเล ต้องว่ายน้ำลอดถ้ำไปพบหาดทรายที่ซ่อนอยู่ เกาะกระดาน น้ำทะเลใส หาดสวย เป็นสวรรค์ของคนรักทะเล จังหวัดตราด เกาะช้าง เกาะใหญ่อันดับสองของไทย เต็มไปด้วยหาดทรายและน้ำตกสวย เกาะกูด ทะเลใส เงียบสงบ ได้ชื่อว่าเป็นมัลดีฟเมืองไทย จังหวัดตราด เขื่อนภูมิพล เขื่อนคอนกรีตโค้งที่ใหญ่ที่สุดในไทย น้ำตกทีลอซู น้ำตกยิ่งใหญ่กลางผืนป่าอุ้มผาง จังหวัดนครนายก น้ำตกสาริกา น้ำตกสูงไหลลงมาจากผืนป่าใหญ่ เขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนใหญ่กลางหุบเขา วิวสวยอลังการ จังหวัดนครปฐม พระปฐมเจดีย์ เจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พระราชวังสนามจันทร์ พระราชวังงดงามในสมัยรัชกาลที่ หก จังหวัดนครพนม พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ผู้คนศรัทธา ลานพญาศรีสัตนคราช รูปปั้นพญานาคทองเหลืองที่งดงามริมแม่น้ำโขง จังหวัดนครราชสีมา อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ปราสาทหินเก่าแก่ งดงามไม่แพ้นครวัด เขาใหญ่ แหล่งโอโซนชั้นดี ธรรมชาติสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย แล้วจังหวัดของคุณล่ะ มีแลนด์มาร์คเป็นที่ไหนบ้าง คอมเมนต์เลย